สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่วันนี้เราพบกันพุธ 19 พฤศจิกายน 2568 อยู่กับดิฉันเจนสมจันทร์จรุงวัฒน์เช่นเคยค่ะ เริ่มต้นเช้านี้นะคะ พาไปดูอุบัติเหตุที่สระบุรีก่อนเลยค่ะ มีรถเก๋งนะคะที่ขับพุ่งชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคุณตาวัย 75 ปี แล้วก็ขับหนีไปเลย วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ไกลๆค่ะ ชนแรงจนเสียงดังสนั่นเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ารถเก๋งสีเทาเนี่ยขับหนีไปเลย ส่วนคุณตาวัย 75 ปีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีแดงขาวทะเบียนลพบุรีกระเด็นร่วงตกจากมอเตอร์ไซค์ซึ่งตัวท่านกับมอเตอร์ไซค์ไปกันคนละทางเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดบริเวณถนนเลียบคันคลองชลประทานชัยนาทป่าสักใกล้สะพาน 27 ในบนบ้านหมออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ตัวคุณตาบาดเจ็บหนักนะคะ ขาขวาหัก มีแผลบริเวณใบหน้าแล้วก็แผลถลอกตามร่างกาย แต่เคราะห์ดีที่แกยังรู้สึกตัวดีค่ะ เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูจุดบ้านหมอเร่งปฐมพยาบาลให้ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านหมอส่วนทางด้านคนขับเก๋งเห็นว่าขับมุ่งหน้าไปยังเส้นทางหนองโดนในอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี ซึ่งทางตำรวจแจ้งนะคะว่าถ้าใครพบเห็นรถเก๋งสีเทาที่ลักษณะด้านหน้ามีรอยเฉี่ยวชน ให้แจ้งมาที่สภ.บ้านหมอทันที หรือถ้าเจ้าของรถสำนึกผิดขอให้เดินทางไปสภ.บ้านหมอได้เลยนะคะ ซึ่งทางสภ.บ้านหมอก็ได้ให้เบอร์เอาไว้ สามารถโทรแจ้งเบาะแสได้ที่ 036201051 หรือจะโทรเบอร์ 191 ก็ได้ค่ะ จากเหตุการณ์ชนแล้วหนีมาที่กรณีเมื่อกลางดึกของเมื่อวานนี้มีกระบะ4ประตูค่ะพุ่งชนราวสะพานสารสินแล้วตกลงไปในทะเล ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามค้นหาตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ จนที่สุดแล้วไปพบว่าชายหญิงที่อยู่ในรถเสียชีวิตอยู่ใต้ทะเลแล้วค่ะ ย้อนไปดูภาพวงจรปิดกันก่อนนะคะ บริเวณเชิงสะพานสารสินฝั่งบ้านท่านุ่นในตำบลโคกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา จะเห็นว่ามีกระบะขับมาจอด แล้วคนในรถลงไปรื้อแบรีเออร์ที่กันทางเข้าเอาไว้ออกมาค่ะ จากนั้นก็ขับรถพุ่งชนราวสะพาน แล้วก็ตกลงไปในทะเลเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตี 3ของเมื่อวานนี้ ตามรายงานบอกว่าในรถมีชายกับหญิงนั่งกันมา2คน คือตอนเกิดเหตุนะคะมีคนทอดแหหาปลาอยู่บริเวณนั้นเขาเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้อย่างที่บอกมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่ปภ.และนักประดาน้ำค้นหากันตลอดทั้งวันนะคะก็หากันจนกระทั่งเกือบบ่าย 3 โมง ถึงไปพบกระบะจมอยู่ในทะเลใต้สะพานสารสินที่ความลึกประมาณ 20 เมตร ซึ่งคนในรถยังอยู่ในสภาพที่รัดเข็มขัดนิรภัยอยู่กับที่นั่งทั้งคู่ และคนขับที่เป็นผู้ชายยังอุ้มเจ้าแม่กวนอิมไม้แกะสลักเอาไว้กับอกด้วยค่ะเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันนำร่างของทั้งคู่ขึ้นมาจากน้ำ เบื้องต้นทราบว่าชื่อนายตรีพัฒน์อายุ 49 ปี และนางสาวกันติชาอายุ 39 ปี ทั้งคู่เนี่ยเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่พอเช็คดูไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายนะคะ ส่วนรถก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการกู้ขึ้นมาจากทะเลก่อน ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันค่ะในคืนเกิดเหตุพากันขับรถออกจากบ้านที่สุราษฎร์ธานีก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ว่าในช่วงเที่ยงคืนญาติของนางสาวกันติชาบอกว่าได้รับข้อความในลักษณะสั่งเสียก็เลยคิดว่าน่าจะเครียดเรื่องปัญหาความรักเรื่องงานแล้วก็ครอบครัวแต่ก็ไม่คิดว่าจะคิดสั้นถึงขั้นพากันมาฆ่าตัวตายแบบนี้ ส่วนทางด้านตำรวจสภ.ตะกั่วทุ่งบอกนะคะว่าถ้าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบถามจากคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วน่าจะเป็นการจงใจฆ่าตัวตายค่ะแต่เดี๋ยวยังไงขอเวลาให้ตำรวจได้ตรวจพิสูจน์แล้วก็สอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนพูดถึงสะพานสารสินแห่งนี้ก็เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านท่าฉัตรชัยในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตกับบ้านท่านุ่นจังหวัดพังงาปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะแต่ว่าเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปเที่ยวชมหรือว่าทอดแหตกปลาตามวิถีของชาวบ้านในพื้นที่ได้ค่ะนี่ก็คือ1เหตุการณ์ส่วนอีกเหตุการณ์นะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีคนตกปลาไปเจอรถเก๋งจมอยู่ในคลองหัวสำโรงในเขตอำเภอแปลงยาวก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบก่อนที่จะพบว่าเป็นรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนซ์เงินทะเบียนกรุงเทพจมอยู่ในน้ำมิดคันเลยค่ะและพอเจ้าหน้าที่ประดาน้ำลำลงไปดูก็พบผู้เสียชีวิต2คนคนขับชื่อว่านายรุ่งเพชรอายุ40ปีเป็นคนอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราส่วนผู้หญิงไม่ทราบชื่อนะคะร่างของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ยังนั่งอยู่ในที่นั่งด้านซ้ายลักษณะที่ยังคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ค่ะและจากที่ดูสภาพศพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ10ชั่วโมงโดยคนที่เห็นหลังคารถเนี่ยโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำก็คือน้องณัฐวุฒินะคะเล่าว่าตอนประมาณ5โมงเย็นไปตกปลาบริเวณนั้นกับน้องชายแล้วก็สังเกตเห็นหลังคารถอยู่ใต้น้ำก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะซึ่งตอนนี้ตำรวจสันนิษฐานไว้เบื้องต้นก่อนว่าเป็นอุบัติเหตุส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ ข้ามมาดูสถานการณ์น้ำกันต่อค่ะที่ชัยนาทน้ำยังคงท่วมสูงจนชาวบ้านในอำเภอสัพยาเนี่ยบ่นอุบเลยนะคะว่าต้องหาซื้อเรือลำใหม่มาแทนที่ลำเก่าที่ใช้ในปี 54 ส่วนด้านของพ่อค้าขายเรือบอกว่ายอดขายเรือตอนนี้เนี่ยพุ่งไปกว่า 10 ลำต่อวันแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าแม้เขื่อนเจ้าพระยาจะทยอยปรับลดอัตราการระบายน้ำลงเหลือ 2,688 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าพื้นที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดชัยนาทยังคงมีระดับน้ำสูงอยู่และประชาชนต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากค่ะต้องใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการสัญจรและบางส่วนยังต้องพักอาศัยชั่วคราวริมถนนคันคลองมหาราช ส่วนที่ตำบลโพนางดำออกในอำเภอสัพยาหนึ่งในพื้นที่ประสบอุทกภัยหนักทางคุณธีรพัฒน์คุ้มเขตชาวบ้านหมู่ 5 ที่อาศัยอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาถึงขั้นตัดสินใจซื้อเรือพลาสติกลำใหม่เลยนะคะบอกว่าเรือเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่สุดในช่วงน้ำท่วมเนื่องจากเรือลำเก่าที่ได้รับแจกมาตั้งแต่ปี 54 ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วก็ไม่ปลอดภัยแล้วซึ่งเรือลำใหม่เนี่ยซื้อมาในราคา 3,500 บาทเป็นเงินที่ลูกๆช่วยกันซื้อให้และคุณธีรพัฒน์ก็ยังบอกอย่างอดทนด้วยค่ะว่าแม้น้ำจะเริ่มลดแต่บ้านก็ยังคงท่วมทำอะไรก็ไม่ได้นอกจากต้องอดทนเพราะยังไงเราก็เป็นลูกแม่น้ำเจ้าพระยา ทีนี้มาดูด้านพ่อค้าขายเรือบ้างนะคะคุณมานะอุ่นสุขบอกว่าตลาดซื้อขายเรือในช่วงนี้คึกคักมากทีเดียวค่ะเพราะว่าชาวบ้านมีความต้องการใช้เรือในช่วงน้ำท่วมช่วงนี้ก็สามารถขายเรือได้มากกว่า10ลำต่อวันและถ้าใครซื้อมีบริการจัดส่งถึงที่เลยค่ะซึ่งมันก็ค่อนข้างชัดว่าแม้จะอยู่ในช่วงวิกฤตแต่การใช้ชีวิตของผู้ประสบภัยยังคงต้องดำเนินต่อไปและความต้องการยานพาหนะทางน้ำยังคงมีสูงมากนี่คือที่ชัยนาทนะคะไปกันต่อที่บริเวณเต็นท์พักผู้ประสบภัยน้ำท่วมริมถนนป่าโมกบางบานหมู่ 5 ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองก็จะมีภาพที่ชาวบ้านช่วยกันทำอาหารในกระทะใบบัวขนาดใหญ่ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะได้รับประทานกันอย่างอิ่มท้องหลังจากที่ได้มีหน่วยงานราชการเอาพวกวัตถุดิบหมูไก่แล้วก็ผักมาให้ชาวบ้านได้ช่วยกันปรุงอาหารแบบสดๆนะคะมีการเอาน้ำมาแจกให้ด้วยซึ่งที่นี่หมู่ 5 ตำบลโผงเพงชาวบ้านต้องอพยพมาอยู่เต็นท์ริมถนนเพราะว่าบ้านถูกน้ำท่วมสูงกว่า2 เมตรค่ะ และถ้าเราไปดูล่าสุดเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทได้ทำการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนในอัตรา 2,688 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดอ่างทองที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองโดยระดับน้ำสูง 9.38 เมตรจากจุดวิกฤตที่ 8.50 เมตรจากระดับตลิ่งที่มีเขื่อนกั้นน้ำ 10 เมตรและมีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 2,560 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าปีนี้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนจากน้ำท่วมสาหัสมากๆจริงๆค่ะโดยเมื่อวานนี้ในที่ประชุมครม.ก็ได้เห็นชอบหลักการในการเยียวยาประชาชนนะคะที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเพิ่มเติมคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าครม.เนี่ยเห็นว่าสถานการณ์อุทกภัยรุนแรงประกอบกับมติครม.เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ว่าเยียวยาอัตราเดียว 9,000 บาทต่อครัวเรือนยังไม่ครอบคลุมถึงความเดือดร้อนของประชาชนทางกระทรวงมหาดไทยจึงขอทบทวนหลักเกณฑ์ภายใต้กรอบวงเงินเดิมค่ะโดยเพิ่มประเภทผู้ที่รับผลกระทบในกลุ่มที่ไม่ได้อยู่อาศัยในครัวเรือนที่น้ำท่วมแต่ว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่น้ำล้อมรอบแล้วก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตรวมไปถึงคนที่อยู่อาคารชุดชั้นบนแต่ว่าชั้นล่างน้ำท่วมทำให้เข้าตึกลำบากก็จะได้รับการเยียวยาด้วยนะคะโดยจะได้ 9,000 จากมติครั้งก่อนแล้วก็จะได้เพิ่มจากเกณฑ์ใหม่ด้วยค่ะซึ่งเงื่อนไขการจ่ายเงินก็คือ 1. เป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยประจำในช่วงฤดูฝนปี 68 ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 68 จนส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและไม่สามารถประกอบอาชีพปกติทำให้ขาดรายได้ 2 ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยประจำที่ประสบอุทกภัยและได้รับผลกระทบกรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่ 31-60 วันให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาท 61-90 วันครัวเรือนละ 10,000 บาท 91-120 วันครัวเรือนละ 15,000 บาทและตั้งแต่ 121 วันขึ้นไปให้ครัวเรือนละ 20,000 บาทซึ่งนี่ก็หมายความว่าถ้าน้ำท่วมขังเกิน 1 เดือนจากเดิมที่ได้ 9,000 บาทก็จะได้เพิ่มเป็น 14,000 บาทถ้าเกิน 2 เดือนก็ได้เป็น 19,000 บาทถ้าเกิน 3 เดือนได้เพิ่มเป็น 24,000 บาทและถ้า 4 เดือนขึ้นไปก็จะได้ 29,000 บาทนั่นเองค่ะ และเราตามกันต่อกับเรื่องของการสำรวจแล้วก็ปักหมุดชั่วคราวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วนะคะหลังจากที่เลื่อนจากกำหนดเดิมมา1วันค่ะที่สุดแล้วเมื่อวานนี้กัมพูชาและไทยก็มีการประชุมตกลงกันในเบื้องต้นแล้วค่ะ การประชุมเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้นะคะที่ห้องประชุมกองร้อยทหารพรานที่1201อำเภออรัญญประเทศมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาท่ามกลางตัวแทนชาวบ้านที่ไปรอสังเกตการณ์จำนวนมากซึ่งการประชุมหารือเนี่ยใช้เวลานานถึง7ชั่วโมงเลยค่ะก็มีการพิจารณาข้อตกลงสำคัญ3ข้อก็คือ 1. การบินโดรนเพื่อสำรวจพื้นที่ 2. การปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตที่ 42 ถึง 47 แล้วก็ข้อ 3 การรังวัดพื้นที่เพื่อดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์แต่ทีนี้กัมพูชารับที่จะดำเนินการเพียงข้อ 1 และข้อ 2 นะคะส่วนข้อ 3 ที่เป็นเรื่องของรังวัดเพื่อออกโฉนดกัมพูชาบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเองและในข้อที่ 2 ที่เป็นเรื่องการปักหมุดชั่วคราวทั้งสองฝ่ายก็พร้อมที่จะเริ่มดำเนินการในวันนี้เลยค่ะ ด้านของพันเอกเกรียงไกรบุญเติมผู้อำนวยการกองภูมิศาสตร์กรมแผนที่ทหารกองทัพไทยในฐานะหัวหน้าคณะปฏิบัติงานบอกกับนักข่าวสั้นๆหลังการประชุมนะคะว่าการประชุมเป็นไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรสามารถดำเนินการตามขั้นตอนการปักหมุดชั่วคราวได้โดยจะเริ่มตั้งแต่หลักเขตที่ 42 เป็นจุดแรก ส่วนทางด้านคุณวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันก็ให้สัมภาษณ์เช่นกันค่ะบอกว่าคณะทำงานอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนแถลงผลการประชุมเบื้องต้นสรุปว่าทั้งสองฝ่ายจะเริ่มปักหมุดสถานที่ใน Google Map ชั่วคราวแบ่งเป็น3ช่วงคือช่วงที่1จะเป็นหลักเขตที่ 42-43 ช่วงที่2หลักเขตที่ 43-46 และช่วงที่3หลักเขตที่ 46-47 นะคะซึ่งขั้นตอนแรกก็จะมีการบินโดรนเพื่อถ่ายภาพทางอากาศและกำหนดพิกัดขั้นตอนนี้คาดว่าจะใช้เวลา5วันหลังจากนั้นถึงจะกำหนดวันเข้าไปปักหลักหมุดและคุณวีระก็บอกด้วยค่ะว่าขอพูดตรงๆตามความรู้สึกนะเชื่อว่ากัมพูชาซื้อเวลาและสุดท้ายกัมพูชาก็ไม่ออกมาอยู่ดี ขณะเดียวกันในอีกด้านค่ะคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือว่า AOT พร้อมกับทีมกองทัพไทยก็ได้ลงพื้นที่สังเกตการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ปราสาทคณาในอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์รวมไปถึงรับฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ด้วยซึ่งเบื้องต้นนะคะก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดในลักษณะที่ลักลอบเข้ามาวางในเขตอธิปไตยของไทยจำนวนมากโดยคณะผู้สังเกตการณ์ก็ให้ความสนใจแล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นวันเวลาแล้วก็จุดที่พบเพื่อนำมาประกอบหลักฐานความสอดคล้องว่าเป็นระเบิดที่ถูกนำมาวางใหม่หรือไม่ซึ่งเจ้าหน้าที่ของไทยก็สามารถอธิบายได้ในทุกจุดนะคะ ส่วนเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านสายโท10ใต้ในตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์กองบัญชาการกองทัพไทยได้รับรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติว่าสามารถเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดให้แก่ประชาชนได้วันละกว่า 4,000 ตารางเมตรจากที่มีอยู่ทั้งหมด 178,730 ตารางเมตรตอนนี้ก็มีพื้นที่ปลอดภัยแล้ว 50,848 ตารางเมตรคงเหลือพื้นที่ที่สงสัยว่าจะมีทุ่นระเบิดอีก 125,448 ตารางเมตรที่ยังคงต้องเดินหน้าเก็บกู้กันต่อไปค่ะ ขณะที่ด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมก็พูดถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน 13 พื้นที่ด้วยท่านก็บอกนะคะว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะเร่งรัดไม่ได้จึงไม่ได้มีการกำหนดเวลาแต่ว่าตอนนี้เก็บกู้ไปแล้ว 5 พื้นที่ยังเหลือที่ต้องดำเนินการอีก 8 พื้นที่และเมื่อเสร็จจาก 8 พื้นที่นี้แล้วก็จะขยายขอบเขตเข้าไปเก็บกู้ในพื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะ และพลเอกณัฐพลก็ยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วกัมพูชาอยากให้รอแต่ว่าไทยคงรอไม่ได้แล้วเพราะว่าทหารเราสูญเสียขาเป็นรายที่ 7 แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำเองและทำฝ่ายเดียวขอประชาชนอย่ากังวลใจ ส่วนประเด็น 18 เฉลยศึกที่กัมพูชากล่าวหาว่าไทยเก็บไว้เป็นข้อต่อรองเรื่องนี้พลเอกณัฐพลบอกนะคะว่าไม่ได้เป็นข้อต่อรองอะไรแต่ที่ยังไม่ปล่อยตัวก็เพราะต้องการให้เป็นสัญลักษณ์ว่ากัมพูชายังไม่แสดงความสิ้นสุดเป็นปรปักษ์ซึ่งฝ่ายเราก็ดำเนินการตามกฎหมายและไม่ได้มองด้วยว่าฝ่ายกัมพูชาจะคิดอย่างไงค่ะ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
แก้เคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อย และอาการคัน ยาน้ำมันสมุนไพรตรากุ้งคู่
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ทางครม.มีมติเห็นชอบให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยงตามที่คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติได้นำเสนอค่ะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าตั้งแต่ปี 2507 ถึง 2567 คณะรัฐมนตรีเคยมีมติกำหนดเอกลักษณ์ประจำชาติไทยในมิติต่างๆอย่างเช่นกำหนดให้ช้างไทยเป็นสัตว์ประจำชาติปลากัดไทยเป็นสัตว์น้ำประจำชาตินาคเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์ในตำนานการไหว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทการทักทายและการแสดงความเคารพแบบไทยและการที่กอช.เสนอให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยงก็เพราะว่าผลการศึกษาทางประวัติศาสตร์และการศึกษาทางพันธุกรรมของแมวไทยพบว่าเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ลักษณะนิสัยที่โดดเด่นแตกต่างจากแมวสายพันธุ์อื่นอย่างชัดเจนเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานตั้งแต่ในอดีตและเกี่ยวข้องกับความเชื่อวิถีชีวิตสังคมภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของคนไทยมาช้านานโดยแมวไทยก็จัดเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ได้รับการยอมรับถึงความพิเศษในระดับสากลและเป็นที่นิยมไปทั่วโลกนะคะทำให้ชาวต่างชาติมีความพยายามที่จะนำแมวไทยพันธุ์แท้ไปจดทะเบียนกำหนดมาตรฐานสายพันธุ์ซึ่งปัจจุบันมีแมวไทยพันธุ์แท้เหลืออยู่ 5 สายพันธุ์ค่ะก็คือแมวสุภลักษณ์แมวโคราชแมววิเชียรมาศแมวโกนจาและแมวขาวมณีดังนั้นทางภาครัฐจึงได้ให้ความสำคัญโดยการประกาศให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยงเพื่อให้ทุกภาคส่วนเห็นคุณค่านำไปสู่การอนุรักษ์ป้องกันการจดทะเบียนโดยชาวต่างชาติและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วยค่ะ สลับมาดูข่าวกีฬานะคะ ล่าสุดมีข่าวดีค่ะ เพราะว่าทีมชาติไทยคว้าชัยชนะในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดสำคัญ บุกไปชนะศรีลังกาได้แบบขาดลอยเลยค่ะ ติดตามกันในเปิดเกมเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราไปดูบทสรุปของฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดสำคัญไทยกับศรีลังกาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ
เริ่มที่ผลงานของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ 5 ไทยบุกชนะศรีลังกา 4-0 ครับ
จริงในกรอบนี่หลายจังหวะที่
ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรทำประตูแรกจากนั้นจูดซุนซับเบล
เลือกไปหาทางจูสเบลฮาวแล้วโยกไปกระชาก
มงทำประตูแรกของตัวเองในสีเสื้อทีมชาติไทยไทยนำ 2-0 ก่อนที่พรรษาเหมวิบูลย์จะมงทำประตูที่ 3 และเป็นจูดเบลยิงลูกที่
เปิดมาเปิดซ้ายไปหาทางพันษา
2 ของตัวเองในเกมนี้ครับช่วยให้ไทยชนะศรีลังกา
3-0 ตัวเสาแรกกระชอมาจูดเบล
4-0 ไทยแข่ง 5 นัดมี 12 คะแนนเท่ากับเติร์กเมนิสถาน
โอ้โห
หลังจากที่เติร์กเมนิสถานเอาชนะไต้หวัน 3-1 แต่ผลงาน Head to Head ไทยเป็นรองอยู่อันดับ 2สำหรับทีมชาติไทยจะเตะนัดตัดสินแชมป์กลุ่มเปิดบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถานวันที่ 31 มีนาคมปีหน้าครับไทยต้องชนะเพื่อคว้าแชมป์กลุ่มจะได้สิทธิ์ไปฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายปี 2027 ครับ
ตามดูนะครับว่าเราสามารถที่จะดำเนินการได้
งาน Meet the Press ซีเกมส์ครั้งที่ 9 ครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ สมาคมกีฬาฟุตบอลตั้งเป้า 4 เหรียญทองครับ
รักบี้แห่งประเทศไทย
ทีมฟุตบอลชายหวังจะกลับมาคว้าเหรียญทองเป็นครั้งแรกในรอบ
สมาคมกีฬาเน็ตบอล
8 ปี
จากการที่ FIFA Day ที่ไปจีนเนี่ย น้องๆหลายคนนะครับที่วางไว้เป็นตัวหลักเนี่ยติดค่อนข้างจะติดภารกิจสโมสรนะครับแล้วได้รับบาดเจ็บก็มีน้องๆที่เราเรียกเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้ดี ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เรา มีตัวเลือกมากขึ้นในการที่นี่ที่เราจะใช้ในซีเกมครั้งนี้
ขณะที่ฟุตซอลชายได้มูฮัมเหม็ดอุสมันมูซากองหน้าตัวหลักจากลีกสเปนกลับมาช่วยทีม ทีมฟุตซอลหญิงและฟุตบอลหญิงยืนยันคว้าเหรียญทองเช่นกัน ขณะที่เน็ตบอลมีผู้เล่นหน้าเก่าผสมหน้าใหม่ครับหวังติดอย่างน้อย 1 ใน 3 อันดับแรก ขณะที่สมาคมคริกเก็ตตั้งเป้า 2 เหรียญทองในประเภททีมหญิง สมาคมกีฬาเรือพายตั้งเป้าคว้า 18 เหรียญทองจากทั้งหมด 30 เหรียญทอง สมาคมกีฬาโบว์ลิ่งหวังอย่างน้อย 1 เหรียญทองครับ ขณะที่ยิงธนูตั้งเป้าคว้า 3 เหรียญทองเช่นเดียวกับยิงเป้าบินครับก็ตั้งเป้าเอาไว้ที่ 3 เหรียญทอง ขณะที่รักบี้ฟุตบอลตั้งเป้า 2 เหรียญทองทั้งทีมชายและทีมหญิง โดยคุณไพฑูรย์ชุติมากรกูลนายกสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยย้ำว่า
สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย
หากทัพนักกีฬาไทยจาก 50 ชนิดกีฬาที่มีนับเหรียญรางวัลทำได้ตามเป้า
อมรพัฒน์
241 เหรียญทอง
กิริยา
ก็จะครองเจ้าเหรียญทองซีเกมส์อย่างแน่นอนครับถือเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับแฟนกีฬาชาวไทย ทิ้งท้ายที่ศึกโคราชมาราธอน 2025 ปิดฉากไปอย่างยิ่งใหญ่ครับการแข่งขันมาราธอนมาตรฐานระดับโลก มีนักวิ่งจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 8,500 คน รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราช โดยเริ่มจากจุดปล่อยตัวอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี มุ่งสู่เส้นชัยที่สวนน้ำบุงตาหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา โดยผลการแข่งขันประเภทมาราธอนแชมป์โอเวอร์ออลชายได้แก่ทาริคูอับดีนักวิ่งจากเอธิโอเปีย ขณะที่แชมป์โอเวอร์ออลหญิงเป็นนักวิ่งไทยครับกวินธิดาธาดาเศษ
สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่จะกลับมาแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งก็คือเจอกับเติร์กเมนิสถานในบ้านของเรานะครับวันที่ 31 มีนาคมปีหน้าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามกันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ
มิกุดูโอลิเชียส mix 2อร่อยในขวดเดียว 0% fat ไม่เติมน้ำตาลทราย ยาสีฟันเทพไทย สูตรช่วยลดการเสียวฟัน ใช้นิดเดียว ปากสะอาด แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ได้ให้การต้อนรับแขกคนสำคัญนะคะก็คือมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สมเกียรติไปดูภาพบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ แม้ว่าการมาเยือนครั้งนี้ของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซอลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียจะไม่ใช่ state visit หรือว่าการมาเยือนระดับรัฐเพราะพระองค์ยังไม่ใช่ประมุขของประเทศแต่ว่าการเยือนครั้งนี้ถูกจับตามองไปทั่วโลกนะคะเพราะว่าเป็นการเยือนสหรัฐครั้งแรกในรอบ 7 ปีนับตั้งแต่เหตุสังหารนักข่าวจามาล คาชอกกี้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศร้าวฉานไปช่วงหนึ่งและการมาเยือนทำเนียบขาวในครั้งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์จัดพิธีต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่จัดเต็มกว่าปกติทั่วไปเลยค่ะกองทหารเกียรติยศตั้งแถวเต็มรูปแบบรอรับแล้วก็มีทหารม้าถือธงของทั้งสองประเทศนำขบวนของเจ้าชายมาที่ทำเนียบขาวขณะที่ตอนทั้งสองทักทายกันก็ได้ยืนชมฝูงบินขับไล่ของกองทัพอากาศสหรัฐที่บินโฉบจากระเบียงฝั่งทิศใต้เพิ่มความอลังการให้กับพิธีด้วยนะคะหลังจากนั้นประธานาธิบดีทรัมป์ก็พาทัวร์ทำเนียบขาวค่ะ แล้วถึงจะเข้าไปพูดคุยดีลกันในห้องทำงานรูปไข่จริงๆหลายฝ่ายก็มองนะคะว่าซาอุดิอาระเบียเข้าหาทรัมป์เพราะต้องการมองหาข้อตกลงป้องกันประเทศร่วมกันคล้ายกับประเทศสมาชิกนาโต้ที่ถ้าใครถูกโจมตีสหรัฐก็จะออกมาปกป้องหรือพูดง่ายๆก็คือซาอุดิอาระเบียอาจจะอยากได้เขี้ยวเล็บมาเสริมเพื่อปกป้องประเทศจากอิสราเอลซึ่งการที่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าจะขายเครื่องบินขับไล่ F-35 ให้ซาอุดิอาระเบียก็ทำให้ฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลเป็นกังวลใจไม่น้อยค่ะนอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์และเจ้าชาย MBS ยังได้หารือในประเด็นสำคัญอื่นๆ ประธานาธิบดีทรัมป์บอกนะคะว่าเจ้าชายตกลงที่จะลงทุน 6 แสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐหรืออาจจะสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งการลงทุนในครั้งนี้จะหมายถึงเงินที่ไหลเข้าไปสร้างโรงงานต่างๆการลงทุนในตลาดหุ้น Wall Street และที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างงานให้คนอเมริกันจำนวนมหาศาลและประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังบอกอีกว่าสหรัฐกับซาอุดิอาระเบียอยู่ฝ่ายเดียวกันในทุกๆเรื่องมาโดยตลอดแถมยังให้เครดิตซาอุดิอาระเบียด้วยนะคะว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากในเรื่องที่สหรัฐสามารถโจมตีสถานที่นิวเคลียร์ของอิหร่านได้ ก็ถือว่าเป็นการเยือนที่สานสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและซาอุดิอาระเบียอีกครั้งค่ะแต่ทีนี้คำถามต่อมาก็คือการขายเครื่องบิน F-35 และเครื่องบินขับไล่ 40 ลำให้กับซาอุดิอาระเบียจริงอยู่อาจจะช่วยเปิดทางให้ขยายความร่วมมือด้านกลาโหมแต่ขณะเดียวกันประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังคงมุ่งผลักดันการสงบศึกระหว่างอิสราเอลและซาอุดิอาระเบียด้วยที่สุดมันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมเพราะการขายเครื่องบินรบก็ทำให้อิสราเอลเนี่ยนะคะซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐคัดค้านอย่างหนักซึ่งส่วนใหญ่อิสราเอลก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นผู้รับเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยของสหรัฐเป็นหลักด้วยค่ะ สลับไปดูคลิปไวรัลในโลกโซเชียลกันต่อนะคะพาไปดูอุบัติเหตุที่ราคาแพงมากๆเพราะว่านอกจากตัวเองจะเจ็บตัวแล้วก็อับอายยังต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับร้านไข่ด้วยค่ะ
ยังเร็วสุดอยู่นะครับมาติน 1:31.5 ครับผู้นำ จ่อหลังเข้ามาครับบานนิดนึงครับบัญญาย่าจ่อติดมาตินเข้ามาแล้วลงเนินมาเปิดลายออกไปครับ
ภาคมันจริงๆคุณผู้ชมคะมาตินดันไม่เลี้ยวตัดเข้าในแล้วพุ่งเข้าใส่แผงไข่แบบสุดตัวเลยค่ะแต่พอตั้งหลักได้ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ดูผลงานของตัวเองซึ่งไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะน้องชายเป็นคนขี่แต่เป็นพี่สาวที่ต้องมาเหมาไข่ไก่ไปเกือบ10ใบเทารับผิดแทนน้องชายด้านของร้านขายไข่ชัยพรที่ตลาดไทยถึงกับเขียนคอมเมนต์เลยค่ะว่าโอ้โหวันๆคอนเทนต์วิ่งเข้าหาตลอดหัวจะปวดจริงๆและดูความเสียหายคุณผู้ชมแล้วเจ้าของคลิปก็ยังเข้ามาตอบเมนต์ด้วยนะคะว่าสรุปแล้วมาตินโดนพี่สาวด่าด้วยค่ะระหว่างเก็บเพราะพี่สาวเป็นคนจ่ายแทนส่วนไข่ที่แตกเขาต้องเอากลับไปทานเพราะว่าไข่เอาไปขายต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากไข่ที่แตกเปื้อนอีกฟองเดี๋ยวมันจะเน่าง่ายสรุปแล้วนอกจากจะเจ็บและอายยังโดนพี่สาวด่าด้วยนะคะเพราะว่าค่าเสียหายที่ต้องจ่ายก็คือค่าไข่ที่เหมาไปทั้งสิ้น
เข้าในนะผู้ชมบัญญาย่า บัง
9,400 กับอีก 10 บาทและยังมีค่าทำความสะอาดร้านอีก 500 บาทเนื่องจากร้านขายของต่อไม่ได้ 2 ชั่วโมงจำเป็นต้องเคลียร์หน้าร้านก่อนค่ะรวมๆแล้วก็เกือบหมื่นนะแต่จากนี้บ้านนี้ก็จะได้ทานไข่ไปหลายเดือนเลยนะคะยังไงขับขี่ระวังระวังกันด้วยจะได้ไม่ต้องจ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ ปิดท้ายนะคะกับคลิปนี้ค่ะหลายท่านอาจจะเคยประสบกับปัญหายืนยันตัวตนบ้านนี้ก็เช่นกันนะคะไปดูวิธีแก้ปัญหาของเขาว่าเขาทำยังไงแล้วจะสำเร็จไหมค่ะ
สแกนเป็น10 รอบไม่ได้ มันบอกว่าให้ลืมตากว้าง
อืม
เราก็ลืม
บอกให้เปิดตากว้าง
เราก็ลืมจนไม่
และนี่ก็คือวิธีการของเขาคุณผู้ชมดูหลังจากที่สแกน
ๆลืมจนปวดตาแล้วเนี่ย
สุดท้ายแล้ว
ใบหน้าเป็น 10รอบ
ต้องเทปใสแล้ว
ไม่ได้อีกก็คือ
แล้วระบบบอกว่าให้เปิดตากว้างๆ
อืม ดึงขึ้นไป
เทปใสต้องมานะคะคุณแม่ก็โอ้โหอดทนเหลือเกินค่ะนี่จนขนาดลูกๆเนี่ยยังบ่นอุบว่าแหมกว่าจะได้ตังค์จากรัฐทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้รอบหน้าของง่ายกว่านี้หน่อยละกันนะ
ดึงอีก ดึง เออเอา ดูที่มันจะเห็นไหมโอ้โหยังพยายามหลับอีก
จะได้ไหม
ล่าสุดคุณผู้ชมคะขนคิ้วของคุณแม่หมดไปแล้วนะคะแต่สุดท้ายหลังจากที่ใช้วิธีนี้ปรากฏว่ารอบเดียวผ่านเลยค่ะ
อ่า ดึงขึ้นไป ดึง เออ
กว่าจะได้ลุ้นกันทั้งลูกๆทั้งชาวเน็ตเลยนะคะด้านของชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาเม้นบอกว่าบ้านเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะบ้านไหนเคย
หมดละคนคิ้ว
วอนรัฐบาลโปรดเห็นใจนะคะ
ทำบ้างคะ แล้วก็มีคนที่ถามด้วยว่านี่เรื่องจริงหรือว่าคอน
รอบหน้าช่วยแบบ
กว่า
เทนต์
ว่า
ซึ่งเจ้าของคลิปก็ตอบว่า
ให้มันง่ายๆหน่อย
ยืนยันตัวตนด้วยวิธีอื่น
เป็นเรื่องจริงแม่เป็นคนหนังตาตกมากเมื่อก่อนจะใช้ที่ติดตา 2ชั้นแต่
คิ้วก็ยังไม่ มีหมดแล้วคิ้ว
คิ้วเออ
ว่าวันนี้ไม่มีก็เลยต้องใช้เทปใสแทน
มาสแกนใหม่สิ
เนี่ยแหละค่ะนวัตกรรมแห่งการยืนยันตัวตนกว่าจะได้ตังค์จากรัฐ
โหกว่าจะได้ตังค์เขาเนาะรัฐบาลนี่
ก็ต้องทำกันแบบนี้แหละค่ะและนี่คือทั้งหมดของขันข่าวเช้าตรู่นะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
คนคิ้วแม่กู